ให้เขาไปก่อน สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่เขาสามมุขกันนะ
อันไหนที่ตัวบอกก่อนละ
นู่นไง
น้ำทะเลนี่แบ่งแยกกันเห็นได้ชัดเลยนะตอนเนาะ
น้ำทะเลเป็นสองสีเลยอ่ะ
เออใช่อันนี้เป็นสีเขียวฝั่งนู้นเป็นสีฟ้าคุณแบบ
ฟ้าครามอ่ะ
ครามเออ เดี๋ยวไปซื้อของก่อน
ไป เราไปเอา ของให้ลิง
ว่าเมื่อกี้เขา
เจ้าจ๋อ
อู้ดูพี่เขาเดียวส้มมาให้เอาอะไร ส้มปะ
ไม่ใช่เหมือนป๊อปคอร์นอ่ะ
ขนม ที่นี่ก็มีกล้วย
สวัสดีเจ้าจ๋อ
มะม่วงค่ะ
สิบบาทนะมันชอบกินมะม่วง
แสบ
ยี่สิบบาทหมดเลย
ก็เอามะม่วงค่ะ
มะม่วงมันกินทุกตัวไม่กินมาคืนลุงเลยรับรองเลย กินนะมันไม่นานๆมีทีอะไม่ค่อยจะมี
<laughs>
ยี่สิบบาทหมดเนี่ย จ้ะ บาททุกอย่าง
ขอบคุณครับ
มันกินนั่นทีละลูกละลูกมันกินทุกตัว ตรงนั้นแหละเยอะ
เอาคุณแยก
เพราะกล้วยมันไม่เอาแล้วกล้วยมันเบื่อ
ใช่หนูก็เห็นเขาทิ้งกล้วยไว้เต็มเลย
ไม่เอา
อันนี้มีลูกด้วยอ่ะ ไปให้ตรงไหนดีอ่ะ
ข้างทางก็มีฝูงนะคนละฝูงกัน ข้างทางล่างอะเยอะนะ
ตัวเราให้วันนี้
ฝูงใครฝูงมัน
โอ้เอาน่ารักมากเลยลูก อืมให้ตัวจะให้
เขาท้องอยู่เหรอ
เออน่าจะท้องนั่นนะ <laughs> มองมองมอง
ได้
อ๋อมันให้ตัวนี้เว้ยมันรอให้ตัวนี้
ใช่มันน่าจะให้แฟน
เป็นแฟนกันเหรอลูกฮะเป็นแฟนกันเหรอลูก
อย่าเดินไป ว่าอันนี้จะไปให้เมียหรือเปล่า โอ้จริงด้วยน่าจะไปให้เมีย
อืม ให้ตัวนั้นป่ะตัวนั้นมีลูก
ใช่
เอาป่ะลูก เอาไหม นิ่มนวลจังเลยอ่ามีลูกมีลูก
เนี่ยน้องกินนม
โอ้กินใหญ่เลย หวานเปล่า ไปลำบางเปล่าพี่มีเป็นส่วนเลยลูก
โอ้ยดูตัวเล็ก
ฮะ มะม่วงบ้านพี่มีเยอะนะ ไปเที่ยวเปล่า นุ่มนวลเนาะที่นี่เนาะ
ใช่ ดูสองตัวนี้เขามีลูก
ไม่เหมือนเมื่อกี้โอ้โหมือนี่ให้ตัวมีลูก
อ๋อเอาให้เพื่อนด้วยนะให้เพื่อนด้วย
แบ่งกันนะลูก โอ้ ขอให้หน่อย
โอ้ยตัวนั้น
<laughs>
กลัว กลัวตัวนี้
ทำไมรับนิ่มนวลจังเลยอ่ะ
โอ้ยตัวนั้น มันกลัว
วิวโคตรแบบโคตรได้อ่ะดูดิดูวิวอันอันนี้คือน้ำทะเลนะสีฟ้าเลยอ่ะ อืมบางแสนน้ำทะเลสีฟ้านี่หายากนะครับ ปกติจะเป็นแบบขุ่นๆอ่ะ แกะแกะ
มันจะรู้ว่าบูดไหมเนี่ยตัว
มันหวานอยู่เปลือกช้ำแดดเฉยๆ
โอ้มันโอ้ยตัวดูตัวนั้นดิ
เอาอีกเปล่ามานี่มา
มันกลัวพวกเนี้ยไอตัวนี้มันไล่ตีอ่ะ หูขาดเลยนะนั่นน่ะตัวนั้นอ่ะ แกกลัวทุกตัวที่เข้าใกล้
นู่นนู่นตัวนี้กินง้ออยู่ เราไปให้พวกมีลูกดีกว่าไหม มันจะได้เลี้ยงมีน้ำนมเลี้ยงลูกมัน
<laughs> ถ้านั่งมองมัน
นน้องได้หรือยังน้องได้หรือยัง
น้องยังไม่ได้
ไหนไหนดูบัตรคิวดิดูบัตรคิวน้องดิ ฮะ โอ้ โอ้ บัตรคิวก็ไม่มี นี่ตัวนี้ตัวนี้
หมดแล้วพอดีเลย
หมดแล้วพอดีเหรอ อร่อยเปล่า นี่ตัวนี้มีลูก
อ๋อ
โอ้
พวกผู้หญิงจะกลัวตัวนี้อ่ะตัว
ได้ไปสองลูกกันนั่นน่ะ
เดี๋ยวหนูอยากให้นั้นจังเลยดูลูกดิ อ้าลูกเล็ก โอ้ยดูมันทำอะไรอ่ะ
<laughs> แม่ดึงหางไว้ดูดิ <laughs> แม่ดึงหางไว้
โอ้ อยากได้
อยากได้อีกเหรอซื้อเปล่าสิบบาทพอถุง ให้ตัวนั้น ซื้อเพิ่มอีกถุงหนึ่ง
ใครอยู่ข้างบน
<laughs> เฮ้ยตัวข้างบนอย่าทิ้ง โอ้โหทิ้งเกือบ
กินหมดแล้วเหรอ
หมดยัง โอ้โห
ข้างล่างเขาคนละฝูงกันไม่
แก้มตุ้ย
อ๋อ
ถูกกับฝูง
ข้างล่างก็มีใช่ไหมคะ
มีข้างทางอ่ะเยอะ
เดี๋ยวจะเอา
ไม่ถูกกันอ่ะ
เอาไปให้ข้างล่าง
ฝูงใครฝูงมัน
ลุงเอาอีกสิบบาทอ่ะ ไอตัวผู้ชายมันแย่งอ่ะ
อ่ามันชอบกินมะม่วงอย่างอื่นไม่ชอบครับ
เอายี่
<laughs> เอายี่สิบ
เลี้ยงมันเถอะมันอดนอน
ใส่
ถั่วก็สิบบาทนะ
หนูเอาแล้วนะโลนึงหมดเลย
ซื้อคนไม่ได้กินให้ลิงหมดเลย <laughs> ง้อแพงด้วยเรื่องของเรื่อง
อ่ามันรู้ น่ากล้วยของชอบมันไม่เอาเลยมัน
<laughs> ง้อ ง้อ
แต่พูดถึงกล้วยเขาให้เยอะเนาะค่ะ
ครับกล้วยมัน
เพราะเขาจะคิดว่าลิงอ่ะกินกล้วยเขาก็
ง้อซื้อกรุงเทพมาแพง
กินทุกวันมันเบื่อ มันรู้มันกินทุกวันแล้วมันรู้แล้ว แต่จะมีเช้าเช้ากินหน่อยแล้วสายแล้วไม่เอาแล้วเลิกเลย มันจะกินเนี่ยอย่างพวกเงาะพวกเนี้ยทุเรียนโอ้ของชอบของมันเลย
ขอบคุณค่ะ
ตัว
ไอ้เพิ่งแย่งเพิ่งแย่ง
แป๊บนึงอันนี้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 อ๋อ
รู้
ใจเย็นๆนี่ลูก ล่อซะถุงขาดเลย
ข้างทางคนละ
ตัวไปให้ข้างล่างกันนะ
ไม่ถูกกับฝูงบน กัดกันนะ มันคอยจ้องจะเอาเดี๋ยวมันเห็นมันเอา
ไป เอาไปให้ข้างล่างอ่ะไอตัวผู้บนกินหมดแล้ว
เดี๋ยวเราเอารถไปให้กลุ่มข้างล่าง
ไปงั้นเราขับรถดีกว่า คนนี้ได้กินหมดแล้วเนี่ย
น้อง ร้องตาม น้องมานี่มา ตัวนี้ลูกร้องตามอ่ะตัว ร้องตามเลยนะเมื่อกี้ อ๋อ อ่าดูลูกดิ
เลี้ยงที่เห็น เลี้ยงล่างไม่ดีนะ
<laughs> ขอบพระคุณครับ
เลี้ยงมันหูหูก็เลี้ยงมันไปในตัว
ไป
เพราะมันอด
เดี๋ยวเราขับลงไปให้ข้างล่างดีกว่า
ข้างล่างเยอะครับ
อ้าวทางนี้ได้หรือยังเนี่ยเดี๋ยวทางนี้ลงไม่ได้ ถือก่อน มานี่มาลูก
โอ้ลูกร้องใหญ่เลย
ไม่กลัว
อันนี้กินแล้วอันนี้กินแล้ว
ได้หรือเปล่าไม่รู้ โอ้น้องรัก
ไอ้นี่กินแล้วปากเลอะ พอ
ดูมองใหญ่เลยอ่ะเอาตอนนี้ยังไม่ได้หรอก ให้มันเลยให้มันให้ให้มัน ให้มันแค่ลูกเดียว อุ้ยมันตี
โอ้โห เอา
ให้อยู่แล้วลูก
เอาถุงมานี่
<laughs> หรอ ว่ามาทำท่าอย่างนั้นมา ไปแล้วนะ เอาไปให้ตัวข้างล่างก่อน ถือว่าทำบุญแล้วกันเนาะ ที่กรุงเทพมะม่วงดีๆโลละยี่สิบบาทเองไง
รีบไหม เดี๋ยวพี่ไปส่งเดี๋ยวมันโดดขึ้นรถด้วยมันเห็นของอ่ะ
โห
โอ้โหมีตะลอยเลยรถ ลอยมือ โอเค เดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะไปข้างล่างก่อนเดี๋ยวยังไงตามติดตาม อี พี ต่อไปนะครับ
ก็จริงอ่ะที่ลุงบอกนะ ให้มันกินอย่างอื่นบ้าง แล้วทำไมคน